สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการโดนยืนยันตัวตนนะครับผมหรือว่า โดนสแปมในหน้าตาแบบนี้นะครับผม มันจะขึ้นแค่ อนุมัติเข้าสู่หรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เราเพิ่มไว้บางทีเพื่อนคนนั้นก็ไม่สามารถเอารหัสให้เราได้นะครับผมแบบนี้ถ้าเกิดใครยังแก้ไม่ได้ ทักเข้ามาหาผมนะผมรับแก้นะครับผมทุกกรณีที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม แบบนี้คือบางทีเนี่ย เราอาจจะส่ง สแปมในเฟซเยอะไปมันก็จะโดนยืนยันตัวตนได้หรืออาจจะโดนแฮ็กมา Facebook มันก็เลยขึ้นให้เรายืนยันตัวตนแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดอันแรกเนี่ยห้ามไปกดนะครับผมอันที่2เนี่ย ตามจริงถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไม่กดอะไรจะดีนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราหนักขึ้นไปถ้าไปกดอะไรนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนยังไม่สามารถแก้ได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมผมรับแก้ทุกกรณีนะครับผม แบบนี้ก็จะเป็นยืนยันตัวตนนะครับผมคนก็จะโดนกันเยอะนะครับผม รับแก้ทุกกรณีนะครับผม ร้านมีทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะผมไม่ใช่ร้านลอยๆนะผมร้านผมมีทะเบียนการค้าไม่มีโกงแน่นอนเปิดมาแล้วกว่า4ปีกว่าเกือบ5ปีนะครับผม ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจ ทักเข้ามาในเฟซผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ไว้ให้ ร้านผมก็รับทุกกรณีนะผมส่วนมากก็เป็นพวกสแปมยืนยันตัวตนโดนแฮ็กเพจไม่สามารถโปรโมทได้หรือเพจโดนระงับอย่างนี้ผมก็รับนะครับผม เพจโดนปิดใช้งานหรือว่าโดนแฮ็กอยากได้คืนทักผมมานะราคาหลักร้อยบาทไม่กี่ร้อยนะครับผม ร้านมีทะเบียนการค้าไม่ต้องกลัวโกงนะครับผม ถ้าเกิดโกงเขตไม่น่าจะออกให้นะครับผมใบ สนใจทักเข้ามาในเฟซของผมได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซกับไลน์งานด่วนงานเร่งก็ทักไลน์มาก็ได้หรือทักเฟซ2อย่างได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปป้อนงานหากันเองกับทีมงานนะครับผม